จับปลา จับปลาเว้ย เจอแล้วนะ คลัก นำโชค มานี่มานี่ นำโชค ไอ้นำโชค มานี่มา ทำไมแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย ยังยังยัง นำโชค หาย หาย เฮียหาย เออ เดี๋ยวมันกัดเอาลูก ไอ้เหี้ยนี่วิ่งไม่ยอมหยุด ไปไหน มาโคมาแล้วมาโคมาแล้ว